เออ เพราะว่าพอดีว่าช่วงนี้ฉันกำลังใส่ใจกับเรื่องเทคโนโลยีพวกนี้มากเลยนะคะ ประโยคคำตอบแบบนี้ฟังดูแปลกนิดหน่อยนะ ยังไงตอนนี้พวกเราก็รีบมาวางแผนกันเถอะนะคะ อุปกรณ์ขับเคลื่อนในปัจจุบันทั้งหมด ที่สามารถจะใช้ในการเดินทางอวกาศได้นะ ความคิดของฉันก็คือ ถ้าหากว่าเราสามารถประกอบพวกนี้เป็นระบบได้แล้วก็ จะต้องสามารถทำได้แน่นอนค่ะ พรุ่งนี้เธอก็ไปที่ฐาน การวิจัยและพัฒนาผลิตยานอวกาศกับฉันเถอะนะ นี่ไว้ใจฉันมากขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าหากว่าฉันแค่คุยโม้ไปล่ะ หากทำตัวไม่ระมัดระวังแล้วก็ระวังจะสูญเสียทุกอย่างนะคะ ฉันเชื่อว่ามันจะไม่พังทลายลงหรอก มั่นใจขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าล้มละลายขึ้นมาจริงๆจะทำยังไงล่ะคะ ทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ก็เป็นแค่กระดาษที่สามารถพูดเท่านั้นนะ ส่วนต้นทุนก็สูงมากอีกด้วย จะไว้ใจฉันได้จริงๆเหรอคะ ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น ฉันก็จะเชื่อใจเธอ ใครใช้ให้เธอกลายมาเป็นคนของฉันกันล่ะ ที่บอกว่าใครเป็นคนของพี่นะคะ จะฉันเป็นคนของเธอก็ได้ แบบนี้สิ ถึงจะเป็นเด็กดีนะ แม่คะ คุณยาย พอดีว่ายายกับเสี่ยวชูคุยกันมาสองวันแล้วนะ พรุ่งนี้อยากจะให้พวกเธอไปที่บ้านของฉันกันนะ คุณยายคะ ยังไงก็อยู่ต่อที่นี่เถอะค่ะ ไปไปมามามันลำบากนะคะ ทำไมแม่ถึงไม่ให้คุณยายพักที่นี่เหรอคะ เห็นไหมล่ะคะ ฉันบอกแล้วค่ะว่าจู่ๆไม่ยอมให้คุณกลับไปหรอก ฉัน ฉันไม่กล้าจะอยู่ที่นี่นะ เอาละค่ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ เดี๋ยวจินเฉินอาเจอจะกลับมาแล้ว ยังไงก็รีบลงไปข้างล่างกันเถอะค่ะ ผมกลับมาแล้วครับ อาหารที่ค่ายฝึกอะมันห่วยมากเลยนะครับ ผมน่ะหิวไม่ไหวแล้ว หิวจังเลย นายนะมาทำอะไรที่บ้านของฉัน เออ พี่คะ พอดีว่าคืนนี้เส้าฉิงก็จะมากินอาหารเย็นที่บ้านพวกเรานะคะ นี่น้องสาว ตอนนี้เธอยังเด็กนะแถมยังใจดีอีกด้วย สามารถถูกผู้ชายหลอกได้ง่ายนะ ยังไงก็อย่าไปยุ่งกับผู้ชายแปลกหน้าเลยเข้าใจไหม เดี๋ยวนะพี่คะ เราอายุเท่ากันไม่ใช่เหรอ ถึงแม้ว่าจะต่างกันไม่กี่ชั่วโมง แต่ฉันก็เป็นพี่ชายของเธอนะ นี่ฉันได้ยินหมดแล้วนะเนี่ย อาชู ผมกลับมาแล้วนะ พอดีว่าระหว่างทางเจอกับอาเซินเข้านะมาพอดีเลยค่ะ พอดีว่าคุณแม่กับคุณยายใกล้จะทำอาหารเสร็จแล้วแล้วค่ะ คุณยายอย่างนั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นเธอคนนั้นกันนะ ฉันกับแม่ของฉันร่วมกันทำอาหารนะคะ ฉันคิดว่าทุกคนจะต้องชอบแน่ๆค่ะ คุณหนูเย่ผู้มีความสามารถแห่งตระกูลเย่ก็คือแม่ของอาชูอย่างนั้นสินะ สสวัสดีครับ คุณป้า ผมชื่อเย่เซินครับ สวัสดีจ้า อาชูเล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังแล้วล่ะนะ เธอกับอาชูก็เหมือนเป็นพี่น้องกันตั้งแต่ยังเด็ก ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ในใจของฉันเธอก็คือพี่ชายแท้ๆของอาชู ก็คุณป้าครับ ผมรู้สึกโล่งใจมากเลยนะครับ ที่คุณพูดแบบนี้ นี่คุณลุงครับ คุณยายกำลังพูดอะไรอ่ะทำไมผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ ฉันเองก็สับสนเหมือนกันนะอาชู บ้านเกิดเธอไม่ใช่เมืองหยุนจิงอย่างนั้นเหรอ คือว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ฉันคิดว่าฉันเป็นลูกสาวของเย่ต้าฝูมาตลอด แต่ความจริงแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะ แม่ครับ คนพวกนั้นนี่มันเลวจริงๆเลยนะ ตอนนี้ผมโตแล้ว ผมจะไม่ยอมให้คนเลวๆมาแตะต้องแม่เด็ดขาดเลยครับ อาชู ก่อนหน้านี้เธอมีชีวิตที่ยากลำบากมามากแล้ว ต่อไปผมจะเป็นคนปกป้องเธอกับจูจัวให้เป็นอย่างดีเองครับ ฉันเป็นแม่ของอาชู ฉันจะเป็นคนปกป้องเธอให้ดีเอง นายไม่จำเป็นหรอกนะ ผมเป็นสามีของอาชูครับ และผมเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องเธอ ไม่ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนอย่างเธอเลย บรรยากาศอันร่าเริงดูเหมือนว่าจะหายไปแล้ว เรื่องของอาชูก็คือเรื่องของผมครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยปกป้องเธอ แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมสัญญาว่าจะปกป้องเธอให้ดีครับ ฉันได้ยินเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นในตระกูลลินมานะ ถ้าว่าฉันรู้ว่าลูกสาวของฉันได้รับความทนทุกข์ทรมานแล้วก็ ฉันจะต้องทำให้ตระกูลลินหายสาบสูญไปในไม่ช้าแน่ แม่คะ เรื่องนี้มันผ่านไปแล้วนะคะ ยังไงก็ทานข้าวกันเถอะค่ะ อาชู ลูกเต็มใจที่จะมาอยู่กับแม่ที่ซิวเหอหยวนไหม ที่นั่นจะมีแค่เราสองคนแม่ลูก แล้วก็ลูกสาวแล้วก็ลูกชายของลูก มันเงียบสงบมาก แล้วก็ไม่มีใครมารบกวนด้วยนะ